กับเจ้าของวันเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมา กราบขอบคุณเสียงปรบมือครับพี่น้อง มอบให้กับนางเอกเนตาสริ นางเอกน้องปอยลูกท่าเรือ นางเอกหลานสาวของพ่อครูมนรักแม่ครูดวงแก้ว และคุณตาดุลศักดิ์ลูกท่าเรือ หวังว่าพี่น้องคงจำเหตุการณ์กันได้ หลังจากที่มเหสวน ได้พาพระราชธิดาหลบหนีมา และให้สัญญาไว้ว่า ถ้าโตขึ้นมาแล้วจะต้องให้แต่งตัวเป็นผู้ชาย ตอนนี้โตแล้ว รับบทโดยนางเอกเนตาสริ น้องปอยลูกท่าเรือ เหตุการณ์ในท้องเรื่องหัวใจศิลาจะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้องติดตามรับชม การแสดงกันต่อไป ฟังการบรรเลงจากทีมงานพิพาทรับร้องของคุณสมานบุญจันทร์ บรรเลงพิพาทเอกโดยคุณมนตรีตำรวจเอก
สุริฉัน ยังไม่ชัวร์ มาแต่งตัว เป็นชาย พ่อ คนจร แกคงจะหมาย กลัวคน ทั้งหลายดู หมิ่น ฉันกลัวตำรวจ จะกวนไล่ เรื่องพ่อนิสัย ไปจร ไม่อยากให้พ่อ ไปทอนประเดี๋ยว ต้องโดน ยิงดิน ชอบพาลูกน้อง ตามก่อน ทำไม พ่อ ปลอน ขอกิน
สร้างความสงสัยกับสุริจันทร์ผู้เป็นลูก
ทุกวันนี้ชีวิตของสุริฉันเกิดมาสุริฉันน่ะนะมีพ่อนั่นก็คือพ่อมเหสวนสุริฉันเคยเตือนพ่อตั้งหลายครั้งแล้ว
รับรางวัลกันก่อนนะครับ
ขออนุญาตนะคะ
ถึงแม้ว่า